นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อแต่นี้สัมมาปุระหะติยถาเนปฏิสัพพมาติ อายุวันนะพละเสวยเคราะห์ จตุรทิศ จับพระราหู จติสัพพะราหู เป็นพระเคราะห์อันมีดีแก่ชีวิตและดวงชะตา สำเร็จกิจแห่งความมิสำเร็จแก่ชีวิตจึงบังเกิด พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญบารมีเมตตากรุณาจึงติดขัด ดวงชะตามหามงคลปิดล้อมชะตาชีวิต ประการกรณียกิจทั้งสี่ทิศจงเปิดทางสว่างให้แก่พระราหู จงปลดพระเคราะห์ เสนียดจันไรสัพพโศกโรคภัยและโรคานานาประการ อันความสุขขอจงสถิตแก่ชีวิตณต่อแต่นี้เทอญ สัพพะวะระหะตนะปุระหติสหราปุติสหรังอุปติสาธิยังตุปเต อุปสหราปุติสัมภมาติสหรังตุปติเสนิมาติ อาระหะโรปติโสสะเพ ปัสสันตุนะเมสัพพสังขาระหังอุปติสัมภมาติ สมาธิเยปฏิปัสเสสะโมพนมมือ จะระหะปะเมสมปุระหะตุวัชชานะมาปะระหังตุวัญชนาติ ระหู โอมะธัมมะธัมมะเทวราตุสัพพามะอุปติสัพพามะธมาติ ราหุโอมสเมธมังอุปติปาสหราตุ สมานะอภวาธัมมะนังอภิวัญชยามิ ชาระติสหราตุสมะธเม อุปกาสเรสพเสติ ชตาวัฏฐานายันตุสังขราติ สัมภทิโส นุเมยถานมหรหตนาตุวัสสหรังตุปทามิ อรหตมะสหรตุสมธัมเม อุปเสสโย นิเมสหรหตังนะมาสมาธิ นิมาลิโยปฏิสหราตุปัทมาติ สมารหาติเสภวัชเยสัพพวัชเยปฏิสัพพเมสารติ สัมมาทามิ ราหูจาระปมะธรรมาปทายันตุ ปัฏฐปัฏฐมะนะมุเนปฏิสัมภเวสัพเวสัพพามะ อาทะอระหะโต อัญเชิญชีวโกมารภัจโจปฏิโสณแดนทิพยะ สัมมาอภวัญชยะอนุโมทนา เดชะเทวเทวารุกขเทวดาปสิทธิ ยาติมาติสัมมามาธมา อุปาติสาธมานาคราปฏิสัมมาธมังกุปตายะ ปัสสะสวกายโยอภิวัญชนะปรพนากายโย ปฏิเส ติ อุการะมาติสภะทุกขังทุกขาทุกขภวะทังมะนังอภิวัญชเย อุปเสทินาทัง ยันตโหติโสภวาละนามังอุปติสัมปสิทธินังกระหา ติ อุสังขารทวารทั้งเก้าปฏิสัพพวาจัพพราหูจติปนะเป็นทวารเปิด จันทนังอุปริปาสหระหังอุปติเสนะเม ปิดพระเคราะห์ เสนียดจันไรโรคาพยาธิญาติทั้งหลาย สัมมานุเมตตากรุณาจงบังเกิดแก่กาย สัพพา ติ อุมาสหรังตุปัฏฐยันโตนะเมสหรหานะอัญญันโต นิมาเนปริเหยติสหระปตมาตุวราหตนัง ปฏิทินาทนังชลุกายะธรรมปรุปเส นะเม โย อัฏฐระหุโยปฏิโสสัมภานะ อาภิวันชยนุมักกสาติ อุระวะเทวะเวชยาติ สัมมาภวันชยานะ นามกร ปฏิติสันติกรนะเมเสสังนะเมภละพลัง ทิวันชโย ปฏิโสวันทานาทิสังซ้ายขวาหน้าหลัง อุปาการะชีวิตชนะนางมารมาราทุกชนิด จัตตะจตุระพิษ พิศวงอภิวันชยาติดำรงบุญญา นัมมาโสภีโสภาชนิชนาบารมี ประสิทธิมงคล กาย เราเอ่ยจติระเชยวายปิด ติดพระเคราะห์ได้จงปัดตัดขาดอภิวันทยา จิต สัมมาบรินฤทธิอิทธิเดชเดชะสมบูรณ์พูนชีวิตทั้งทรัพย์สริงคารทั้งคู่สมอารมณ์ปอง สรรพสิทธิสิทธิเรื่องรองโดยบุญญาวาอาสนา สมบารมีสีสัมโพบุญญารัตติโกรัตติกา สัมมาธิสัมมาจิต อุปานิมิตด้วยพระเวชยะ พระคาถานโม ตัสสะ ปัสสรังควานจันตารคานมติ สัพพาริอิติปิติ อัญชยามะ อุมาเสธัมมะนะมะมาเนมติเส วันทะ นะโมตัสสังสังฆังตัสสะ ปัตตุสัพพเส แก่ชีโว นะโมตัสสะจตุบัดนี้อัญเชิญพระเคราะห์ สัมมสดับ อิทธิปรับทาโย วะโปนะโมพายะ นะเมสัพพะรังคานัง อุปเตภสังขยาติ สัพพาภริทธิเทวา จงสดับจับกายโยปฏิเป็นมหารักษา ด้วยนำพระราหูอัญเชิญสู่วลกาลา สู่เบื้องฟ้าอัญ เชิญ จตุมาละนะมังอุปเตสังสังขานะ นะเมสีสัพพสิทธิ ยะ เท วาจรดลงเกศากะหม่อมสี ราติการนะโมพุทธญาณทิพย์สัมมาฤทธิแก่ผู้ประกอบ กิจจา อันพระเคราะห์เสนียดได้ใดนานาติดกายด้วยอภิวัญชยารักษาไว้ จงตัดสะ อัญชลี เย ปฏิเสสัมมาอุปาระ นะโมตัสสะภควันทัง ปฏิเสสายขวาหน้าหลังเทวดาครอง จัตติเรื่องรองโดยรักษาปกครองทิศ ทั้งบุญญา อันเจริญโดยภาวนารักษากายโย จันเชิญเทวดานำกายรัตนะ สู่เบื้องบาทพระพักองค์พระพุทธพระราหู ประสูติโกการ เจริญศรีสมาชีวิตต่อแต่นี้ ด้วยพระเวชบารมี อธิสถานขอดำรงเป็นพระเวทเดชาการ ตัดพระการราหูสะดอกเคราะห์ แก่กายเทิน สัมมาธัมมังอุปเรหานัมมาบุริปราหาทิเมสหรตังนะมังกุเรปานิสนาอารหนันยันโต อิปทินนาทานาเทวารหานามารัตนาสัพพวติสัพพวติ อุปาชินาการังนะเมสัมมาตัสสังตัสสานะเมภวติ ปัทวีกโย อิทธิเดชานะเมเนนะมะมหาวารันตุ สัพพาพุทธายะนะมาอารติ สัมมาปฏิปสิทธิ เม โย อมมาสัมมาราตุมาสัมมาปาราหุนาปริหันเนจาระหเนเมสักเทวะ สักเคเทวานะเมปรุปติสักขราติอภวสลวัฏามาติ อุปติสัน นา โย ปฏิโสสมาภวันทานังอุปเรปติ สัมมะระหะมะมัง อุปทินาชะโล นะโมตัสสะภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุท ธัส สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส สะภะคะ วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส สะภะคะวันทานะมาอุปติสัมภราหูจรังกมัทธิเยสัก เคเทวานังเมจรูเปลิคณสิขรเทวติเสภวันตุเตวายะ นะ มะติสังขรเคหวัฒนาวัฏารณทาวติสังขรหะธรรมิจราปฏิสาหรัตถาจันรูเปปติ สัพพนาอุปทาวัฒนังสัพพสาทลวชยาทวัต ทาเมติอภวันชยาปสิปสิทธิยาติ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวันทวาทิวันชยาวะ ทะ เมภะวันชเยทละทะเลเทเวสัพพสานุมากะ สะวัฏะ มาตุรังทามังราหูปะ